สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทีมลงด่านตัวของ Ant Island หรือว่าตัวของด่านมดในด่านของ Raid นะครับผมซึ่งตัวด่านนี้เนี่ยมันก็เป็นด่านที่มานานละแต่ว่าผมเชื่อว่าก็มีหลายๆคนที่เพิ่งกลับมาเล่นอย่างเช่นผม ที่เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็จะทำตัวของทรงแวนการ์ดเนาะ อย่างแรกเลยนะครับผมจะไม่ใช้พวกตัวละคร secret นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่มีแล้วก็บางคนก็แบบเพิ่งกลับมาคงไม่ได้ไปหาอะไรหรอกนะผมเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ตัวละครที่มันหาได้ง่ายทั่วไปเลยนะครับโดยตัวละคร4ตัวหลักของเราเนี่ยจะเป็นตัวละครที่หาได้ทั่วๆไปในตอนนี้เลยนั่นก็คือตัวของเซเบอร์แล้วก็เรมนะครับผมตัวเซเบอร์เป็นตัวตู้ banner เนาะก็สามารถลองมาเข้าตู้แล้วก็สุ่มได้เลยนะครับผมส่วนตัวของเรมก็เป็นตัวละครของ banner Winter นะครับผมก็คือตัวของตู้อีเวนต์นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเงิน2ตัว สปีดวากอนกับตัวของไอ้นี่ผมไม่รู้จักชื่อมันต้องขออภัยด้วยนะครับผม ในทีมนี้เนี่ยอย่างน้อยนะครับผมตัวเงินควรเป็น buff fortune ทั้ง2ตัวนะครับเพื่อความง่ายในการเล่นเนาะแล้วก็ตัว damage ของเราเนี่ยใช้เป็น buff อะไรก็ได้ขอแค่มันเล่นได้นะครับผมเอาแบบไม่เอา buff แย่เกินอะเอามันแบบให้มันพอเล่นได้นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยอีก2ตัวละครให้เราใส่อะไรก็ได้ที่เอาไว้ช่วยป้องกันในช่วงต้นเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดันเต้ทรงหรือใครมีตัวอะไรก็หยิบมาใส่ได้เลยนะครับขอแค่แบบมันช่วยป้องกันช่วงต้นเกมจนกว่าเราจะอัพตัวละครของเราได้นะครับผมโดยที่ผมจะใส่ตัวของดันเต้ไปนะครับเพื่อเอาไว้เคลียร์บอสแล้วก็เคลียร์มอนในรูปแบบของ AOE นะผมมันจะได้แบบจบไวๆเนาะแล้วก็ตัวของทรงที่ผมใส่ไปไว้เพื่อที่จะ ทำ quest เก็บไอ้ summon เงาอะที่จริงผมยังเล่นไม่ถึงหรอกผมก็ยังเหลือ quest ไอ้ตัวของไอ้นี่ เนี่ยครับผมจัดการบอสอีกตั้ง32ตัวยังไม่ได้ทำเลยแต่ก็หยิบทรงมาไว้ก่อนนั่นแหละเพราะว่ายังไงทีมมันก็เหลือๆช่องอยู่ละผมก็เลยหยิบทรงมาไว้เผื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันนับ quest ให้ซึ่งผมไม่รู้มันนับให้หรือเปล่าที่มันจะมี quest ให้เอาทรงไป summon อีก 5,000 ตัวนะครับผมส่วน familiar ของผมก็ทรงผมไม่ได้ใส่อะไรนะผมใส่เป็นนี่ไปผมเป็นหมูป่าเอาเฮ้ยผมไปเผลอทอดอ่ะ familiar ของเลมกับ ตัวของเซเบอร์นะผมก็ใส่เป็นของทั่วไปเลยของเซเบอร์ผมก็ใส่เป็นไอตัวของ familiar Vanguard นะครับผมตรงนี้แล้วก็ตัวของเรมผมก็ใส่เป็นหมูป่านะผมหมูป่าเปิดได้จากกล่องของขวัญนะครับใน ของตู้ Winter นั่นแหละครับผมโอเคเนาะประมาณนี้นะผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมไปที่ตัวของ Raid Ant Island นะครับตรงนี้แล้วก็ Start ไปเลยนะครับผมไป ลุยกันนะ ก็บอกเลยว่าทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นง่ายเหมือนกันนะครับผมจบประมาณ20นาทีผมไม่รู้ว่ามันเป็นเวลาพื้นฐานไหมหรือว่ามันจะมีอะไรที่ไวกว่านี้ในแบบโซโล่แต่ผมเล่นแล้วมันจบประมาณ20นาทีกับทุกรอบเลยนะครับผม โอเค buff ที่เราต้องการตรงนี้ไม่มีสักอันเลยนะครับผมก็จะไม่หยิบนะครับผมก็กดเยสไปก่อนแล้วผมก็จะรอกด restart match นะฮะ เอาเกม bug เหรอ นี่ผมเพราะว่ามันไม่มี buff ที่เราต้องการเราก็กด restart ไปเลยครับผมแบบนี้ buff ที่เราต้องการคืออันนี้ครับผม Exterminator นะครับ buff นี้เนี่ยมันจะทำการเพิ่ม damage ให้กับ unit ของเรา 50% ต่อเส้นทางมดที่มันเกิดใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับผมคือมันเกิดใหม่1ทาง unit ของเราก็ได้ damage เพิ่มขึ้น 50%แบบนี้นะครับอ่ะผมก็กด yes ไปเลยแล้วก็วางตัวของ Speed Wagon นะครับผมแบบนี้ วางไปก่อนตัวหนึ่งเราก็รอผมมดมันจะเริ่มมาจากทาง main stream เสมอนะครับ ตัวนี้ผมเห็นไหม main stream อยู่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาตัวนี้ก่อนเสมอเลยนะครับผมแล้วมันจะมาถึงช่องตรงกลางเนี่ยก่อนเป็นตัวแรกแล้วก็ขวากับซ้ายนี่อยู่ที่ว่ามันปล่อยข้างไหนมาก่อนนะผมบางทีก็ซ้ายเข้าก่อนบางทีก็ขวาเข้าก่อนนะครับ ก็คอยดูเส้นทางของมดดีๆครับผมตรงนี้ แล้วก็รอฮะ เดี๋ยวผมรอมันขึ้น next wave ก่อนนะผมเราก็จะวาง speed wagon อีก2ตัวแล้วก็ตัวเงินอีก1ตัวนะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็วางตัวเงินไปอีก1ตัวปึ๊บแล้วก็อัพ speed wagon เป็น1ขั้นแบบนี้ครับผม พอมา skip wave แล้วเสร็จแล้วก็ให้เราอัพ speed wagon ตัวเดิมนะครับให้เป็นอัปเกรด2แบบนี้นะครับผม นี่ก็รอครับผม เห็นไหมแต่ว่าตรงนี้มันจะมาถึงตรงกลางกับซ้ายก่อนนะฮะ คิดว่าน่าจะถึงซ้ายก่อนขวานะ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอมาใกล้ๆก่อนนะผม ตรง wave ที่3เนี่ยมันจะมี buff มาให้เราเลือกอีก1 buff นะครับแล้วก็รอไปผม ตรงนี้ผมจะรอมันขึ้น next wave นะครับแล้วก็คอยอัปเกรดให้ตัวละครของตัวละครฟาร์มของเรานะครับผม ก็รอแบบนี้ผมจะอัพตัวเดิมให้เป็นอัปเกรด3แบบนี้นะครับ พอมันขึ้นมาให้เลือก buff เสร็จปุ๊บผมจะเน้นที่ damage ก่อนนะครับผม ปุ๊บแล้วเราก็วางเซเบอร์ไปเลยแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผมเน้น damage เนี่ยเพราะว่าตัวละครผม buff มันแบบเป็น buff เพิ่ม crit อย่างเดียวน้อง Dead Eye หมดเลยผมก็เลยจะเน้นเป็น damage นะครับเพื่อที่จะเอามาเสริมกับ critical นะครับผมแบบนี้เราก็วางเซเบอร์ไปทั้ง3มุมเลยนะครับผมมีมุมตรงนี้นะครับ1มุมแล้วก็ตรงนี้อีก1มุมแล้วก็อีก1ตัวจะวางไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยแล้วก็ทุกตัวให้ปรับเป็น closed หรือว่าตีใกล้นะครับผมเพื่อที่จะไว้ป้องกันบ้านเนาะแบบนี้ครับผมแล้วก็ปรับเป็น closed แบบนี้นะ ทีนี้เราก็เอาเงินมาอัพตัวเงินตัวแรกให้เต็มนะครับผมแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยเอามาวางเรมนะฮะ ให้ครบทั้ง4มุมเลยนะครับผมนี่นะ คือรอเงินอย่างเดียวผมเอารอเงินมาแล้วก็วางเรมให้ครบทั้ง4มุมเลยแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ วางยากจังตรงเนี้ยอ่ะนี่ก็ได้นี่ครับผมแล้วก็อย่าลืมปรับเป็น closed ด้วยนะครับ นี่ แบบนี้ครับผม ทีนี้ก็เหลืออีก2มุมตรงนี้นะ ผมก็รอก่อน รอเงินรอเงินอ่ะนี้ผมก็จะปรับผมก็จะวางเรมไปแบบนี้ครับผมปึ๊บปรับเป็น closed แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวปรับเป็น closed แบบนี้ครับผมพอเราวางเรมครบทั้ง4ทางแล้วเนี่ยก็ให้เราอัพตัวเงินนะผม Speed Wagon นะให้ตันนะครับ ให้ตันก่อนทั้ง3ตัวนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเราก็รอกันไปผมเดี๋ยว wave ที่6มันก็จะมี ไอตัวของ buff มาให้เลือก อย่างที่ผมบอกไปผมจะเน้นเลือก damage ก่อนนะครับผม damage ตามด้วยระยะนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันเป็น buff สีเขียว พวกไอ้ Priest ที่มันจะลด cooldown กดหรือว่า uncommon loot ที่มันจะสุ่มสาม buff ก็ให้เลือกพวกนั้นก่อนนะครับผม แต่ถ้าเป็น buff ทั่วๆไปอ่ะผมจะเน้นที่ damage กับระยะก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แบบนี้ผมเห็นไหมผมก็จะเลือก damage ก่อนนะครับผม เมื่อกี้ถ้าใครที่จะมาฟาร์มเหรียญอ่ะไอตรงเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมที่จะเป็นทางซ้ายมือที่มันจะเพิ่มอัตราหลบหลีกให้กับมอนอ่ะ เลือกได้นะครับผมถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการฟาร์มไอตัวของเหรียญด่านอ่ะมาเลือกได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะมาฟาร์มเหรียญเนาะผมต้องการที่จะมาทำ quest ฆ่าบอสเฉยๆผมก็จะเน้น damage ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะมันเคลียร์มอนไวๆนะครับผม นี่นะก็รอต่อไปผม ตรงนี้พอมดมันใกล้ๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเงินเหลือเราเอามาอัพเรมก่อนได้เลยแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มดมันโจมตีบ้านเนาะ โอเค พอตัวของ Speed Wagon ของเราอัพเต็มทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับผมก็ให้เราอัพเรมนะครับให้ถึงขั้นอัปเกรด 6 2 ตัวนะครับผม ก็คือให้เลือกมุมเลย จะเอามุมไหนก็ได้นะครับ จะเอาบนมุมนี้ก็ได้ หรือว่ามุมนี้ก็ได้นะครับผม ก็คืออย่างน้อยขอ 2 ตัวให้เป็นอัปเกรด 6 นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวของเรมมันตี Full AOE นะครับผม แล้วก็ ป้องกันบ้านได้แบบสบายขึ้นเนาะ นี่ก็รอผมถ้าเงินมันเหลือก็เอามาอัพตัวเงินนะครับแบบนี้ ผมจะไม่รีบอัพเรมอย่างเดียวนะผมก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยอัพไปเงี้ยแหละ เพื่อที่จะได้เงิน เพื่อที่จะได้ให้เงินกับตัวของ damage มันไปควบคู่กันนะครับผม แต่หลักๆคือให้เน้นอัพเรมก่อนนะครับแบบนี้ ปึ๊บพออัพเกรด6ไปแล้วตัวหนึ่งก็อีกฝั่งผมจะเอาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้อ่ะก็อัปเกรดไปครับผมแบบนี้นะฮะ ก็รอไปครับผม ปึ๊บเห็นไหมผมสบายสบายเห็นไหม ขอแค่เป็น buff ที่เล่นได้ตัวของเรมถ้าเกิดใครไม่มี Deadeye เหมือนผมเนี่ยใช้เป็นถ้าเอาแบบเป็น buff ทองก็เอาเป็น Blitz ก็ได้นะที่มันจะทำให้ตีไวขึ้นอ่ะหรือว่าเอาเป็น Marksman ก็ได้ผมที่เพิ่มระยะ มันก็จะป้องกันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ รอไปฮะตรงนี้ก็รอมดมาเข้าบ้านไปนี่ผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเน้นอัพเรมก่อนนะครับผม ปึ๊บไม่ผมตรงนี้ที่ผมบอกกับพีทนะครับผมสามารถกดได้เลยนะ ตัวของพีทเนี่ยมันจะเป็นตัวที่คอยช่วยให้โซจินอูของเราทำ quest เก็บดามไอเก็บ quest summon 5,000 ตัวได้ง่ายมากๆเพราะมันจะลด cooldown skill กดลงมาครึ่งหนึ่งครับผม เมื่อกี้ผมเลือกตัวพีทมาใช่ไหมผมก็จะทำการวางโซจินอูไปเลยนะครับเพื่อที่จะรอครับผม รออัปเกรดโซจินอูให้มันเป็นอัปเกรดที่จะ summon เงาออกมาได้นะเพื่อทำ quest ไปด้วยเพื่อมันนับ quest ใครที่เป็นเซียน map นี้หรือว่าเล่นมาก่อนแล้วเนี่ยสามารถพิมพ์บอกได้นะครับว่ามันนับ quest ให้ผมหรือเปล่า เพราะว่าผมยังทำตัวของ quest จัดการบอสไอตัว King Ant King อ่ะยังไม่ครบ แต่ว่าผมเอาโซจินอูมา summon เงาด้วยเนี่ยมันนับไหม ถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ตรงนี้โอเค กลับมาที่เกมเนาะหลังจากที่ผมอัพตัวของเรมให้มันเต็ม 6 2 ตัวเนี่ยผมก็จะมาเอาเงินมาอัพตัวของตัวเงินเป็นหลักนะครับผม ถ้าเงินเหลือผมก็จะเอามาวางดันเต้นะครับแบบนี้ วางไว้ตรงมุมนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นอัปเกรด2แบบนี้นะครับ อีก 1 ตัวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ แบบนี้ครับผมแล้วก็เป็นอัปเกรด2แบบนี้นะครับ อ่ะอีก 1 ตัวจะวางไว้มุมนี้นะครับผม มุมนี้แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับผม นี่ก็มีเงินก็มาอัพเน้นอัพตัวเงินก่อนนะครับ เอาเงินที่เหลือก็มาอัพดันเต้ให้เป็นอัพเกรด2แบบนี้ รอบๆนะครับผม ปึ๊บแบบนี้นะครับโอเครอบๆแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าเงินมันเหลืออยู่ก็เอามาอัพดันเต้ครับผม ทั้ง3ตัวเลยนะให้เป็นอัพเกรด6ฮะ เพื่อที่จะได้ให้มันตี full AOE แล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับผมแบบตี full ไวๆแล้วก็ damage แรงขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่พอมันจะ skip wave หรืออะไรก่อนให้เราเน้นอัพตัวเงินก่อนนะครับผม อย่าเอาอัพแต่ตัวละครอย่างเดียวแล้วลืมอัพตัวเงินนะไม่งั้นเงินเราไม่พอนะฮะ ตัวนี้ปุ๊บโอเคไหมผมจะมี damage หลบหลีกอันนี้ผมคิดว่า damage ผมพอแล้วผมจะเลือกตัวมอนหลบหลีกนะครับผม เพื่อที่จะ เอา currency มาบ้างนะครับผมเพราะผมคิดว่า damage ของผมมันพอละตอนนี้ สำหรับช่วงต้นนะ damage ผมมันพอแล้วเดี๋ยวผมจะเอา currency มาบ้างแล้วก็ เอาไว้แลก reroll ผมเพราะว่าในตัวของ raid มดมันมี reroll ด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวละครของเรา damage ยังไม่พอใจก็ให้เราเลือก damage ไปได้เลยนะครับผม แบบนี้เห็นไหม ปึ๊บดันเต้อัปเกรด6ปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาวางฝั่งนี้ต่อนะครับผมไม่ใช่วางสิขออภัยฮะอัพฝั่งนี้ต่อให้เป็นอัปเกรด6นะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะอัพตัวดันเต้ตรงนี้นะฮะ ดันเต้เป็นตัวละครที่พออัปเกรดไปถึงระดับที่มันต้องการแล้วมันเป็นตัวละครที่แรงมากๆนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยสามารถปั้นได้นะครับถ้าเกิดว่าใครแบบ เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนผมแล้วก็ต้องการตัวละครแบก สิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะผมอย่าลืมปรับตัวละครให้เป็น close set หรือว่าตีใกล้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้มันเล็งมดที่มันใกล้เข้าบ้านก่อนเนาะ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมตรงนี้ ก็อัพดันเต้ไป ผมก็จะโชว์ตัวอย่างให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการ speed คลิปหรือว่าตัดคลิปไปเลยไปดูตอนจบนะครับว่ามันผ่านได้จริงๆแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะผมเพราะว่า พอเราแบบอัพมาแบบนี้แล้วเนี่ยตัวละครของเรามันก็ป้องกันอะไรได้หมดละครับผมเห็นไหม ตรงนี้เราก็แค่มาไล่อัพตัวละครนะผมถ้าสมมติว่าเราอัพดันเต้ตันทั้ง3ตัวแล้วเนี่ยผมก็จะมาอัพเซเบอร์ต่อครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาตัวของ buff ลด skill กดมาครึ่งหนึ่งใช่ไหมผมก็จะอัพเซเบอร์ก่อนให้ไปถึง ขั้นตีตัวของมี Excalibur แล้วผมก็จะให้มันกด auto skill Excalibur ไปนะครับเพื่อให้เซเบอร์มันคอยเคลียร์มอนระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบเลยนะครับผมว่าทีมนี้มัน ผ่านจริงๆไหมนะครับผม let's go โอเคเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึง wave 30 สักทีนะครับหลังจากที่ นาน มากๆผมดูมันละลายบอสใช่ไหม Modify ของผมก็ประมาณนี้นะครับเสียดายที่มันเหมือนเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมมันทำให้แบบเราไม่สามารถเลื่อนดู buff ให้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กแหละนะครับผมไม่สามารถเลื่อนให้ดูได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเห็นไหม เลือก damage มาอันนึงแล้วก็ damage ที่ได้จากการสุ่มของ Uncommon Loot นี่อีกอันนึงนะผมแล้วก็เพิ่ม rank แล้วก็อีกเพิ่มระยะ 2 อัน แล้วก็อันนี้ผมเลือกเอามาเพิ่มเงินนะครับผมเห็นไหมว่ามันเคลียร์ได้นะผมถ้าเกิดมันมีมาใกล้ๆมาก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันก็จะมีตัวของนี่โซจิอูออกมาเป็นเงาออกมาแล้วก็มีตัวของ อันนี้ด้วยครับผม ตัวของดันเต้ที่เอาไว้เคลียร์ด้วยนะครับเห็นไหมนี่วงไม่ได้กว้างมากก็ไม่ใช่คลิกผิดขออภัยผมดันเต้ตรงนี้นี่ครับผม ประมาณนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าบอสตัวของ Ant King ออกมามันจะทำการอันนี้ครับผมมันจะทำการ ลบมอนทั้งหมดทิ้งไปนะครับทำให้เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมอนเข้าบ้านเลยนะครับผมเห็นไหมตรงนี้เห็นไหม สบายครับผม เราแค่ต้องยื้อจนกว่า Ant King จะออกมานะฮะตรงนี้ ชิวๆความเสี่ยงก็คือถ้าเวลาดันเต้เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แปลงร่างไหมผมมันจะ damage มันจะอันนี้มากๆเลยครับผม damage จะหายไปมากสำหรับทีมนี้นะ แล้วต้องบอกว่าสำหรับทีมผมมากกว่า เนี่ยผมแล้วถ้าเกิดผมแทบไม่ได้เลือก damage มาเลยด้วยในตัวของ Modify ไหมผมเลือกแต่มอนหลบมา2อันเลยทำให้แบบมีโอกาส 8% ที่มอนมันจะหลบนะฮะ ตัวนี้ผมก็แค่ภาวนาให้ตัวนี้เรียกว่าอะไรอะภาวนาให้บอสออกมาก่อนนะเพื่อทำการลบลูกน้องทิ้งไม่งั้นนี่ก็คือมันอาจจะเข้าบ้านผมได้ <laughs> นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลือก debuff เยอะเกินไปนะครับให้เลือก damage มาไว้ด้วยครับผม โอเคบอสมาก่อนหายไหม ปึ้งเห็นไหมครับผมเฮ้เมื่อกี้เกือบละไม่งั้นนี่คือสวยแน่นอน ประมาณนี้ครับผมหลักๆเลยที่สำคัญนะครับก็คืออย่าเลือกแต่ debuff นะผมให้เลือก damage ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงหลังๆมอนมันค่อนข้างเลือดเยอะนะฮะ แล้วก็ของผมอันนี้ผมประมาทไปด้วยแหละโชคดีที่บอสมันออกมาพอดีไม่งั้นเมื่อกี้มันเข้าบ้านแล้วก็แพ้ไปละ ผมโชคดีที่บอสออกมาพอดีด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าทีมเราไม่มีโมนาหรือว่าไม่มีตัวละคร damage ที่เป็นตัวเมเรียกว่าอะไร meta เยอะๆอย่างเงี้ย ก็ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวของ damage นะฮะ buff damage สักประมาณ4อันกำลังดีครับผม ประมาณ4อันกำลังดีนะฮะอันนี้ผมมีแค่อัน2อันเองประมาณ4อันขึ้นไปจะดีมากๆครับผมโอเคทีนี้ก็รอบอสออกมามันจะจบประมาณ20นาทีนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมรอก่อนนะ รอตัวของบอสมาจากฝั่งขวานะผมตรงนี้ ที่ไปชนกับเงาพอดี นี่ครับผม นะฮะมอนเลือด190,000 101,000 170,000บอสเลือด 7M นะฮะ เราต้องคอยระวังด้วยนะครับผมตรงนี้นะ นี้ ผมก็จะมารอดูนะครับผม ปึ้งให้มันโฟกัสที่บอสก่อน เงินมีแค่ 270,000 จะพอตีบอสตุยไหมนะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพเลมให้ตันด้วยนะครับผมตัวหนึ่งแบบนี้ก็ให้เล็งเป้าไปที่บอสนะครับเพราะว่าเลมมี skill กดที่จะโจมตีได้ไวมากๆครับผม นี่ผมรอมันตีบอสก่อนโอเคแล้วมันตีบอสเราผมจะกด skill ของเลมครับผมแบบนี้ปึ้ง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 เพื่อให้เลือดบอสมันละลายลงนะครับผมแล้วก็แปลงร่างออกมาผมไม่ได้เลือก buff ตีบอสมาด้วยนะฮะอันนี้ก็คือ damage pure ๆสดๆเลยนะครับในการตีบอส นี่ครับผม ปล่อยมันตีไปฮะแบบนี้ปึ้ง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 นะครับผม สบายสบายฮะ เหลือๆแต่ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดเรา เรียกว่าอะไรถ้าเกิดเราไอ้นี่เอา damage มาสัก4อันอะเราจะไม่ต้องเกรงแบบนี้ผมเห็นไหมอันนี้ผมประมาทแล้วผมไม่ได้เอา damage มาด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมปื๊บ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 นะครับ ปึ้งเรียบร้อยฮะจบครับผม ก็โอ้โห21นาทีเน้นย้ำไปว่าอย่าประมาทแล้วเอาแต่ debuff มานะผมให้เราหยิบตัวของ boost damage เนี่ยมาอย่างน้อยสักประมาณ4อันนะครับขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันเคลียร์ลูกน้องแล้วก็เคลียร์บอสแบบสบายๆหรือว่าเลือก ถ้าสมมติว่าเราเอา damage มา4อันแล้วก็อยากจบบอสไวด้วยก็ให้เลือกที่มันเป็นตัวของ buff มันชื่อ buff อะไรนะ Slayer อะไรสักอย่างอะ Demon Slayer ป้าที่มันจะ โจมตีบอสได้แรงขึ้น 75% นั่นนะก็เลือกอันนั้นไปสักประมาณ2อันแต่กำลังดีนะผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม